บีบเลยค่ะคุณพี่ มาแล้วค่ะคุณพี่
เฮ้ย
คุณพี่
พุดเดียวไอ้น้อง
น้ำมันหมดซะมั้ง เมื่อกี้เว้นซะ ควันจมูกชงเข่งเลย น้ำมันหมดแน่เลยเนี่ย ใครจะผ่านมาวะเนี่ย คุณพี่สุดหล่อคุณพี่สุดหล่อคะ
อะไรครับน้อง
พอดีน้ำมันหนูหมด
เอาแล้วไงอะ
จอดจอดจอดคุณพี่จอดก่อนใจเย็นๆคุณพี่ค่อยๆคุยกัน ดับรถก่อน เดี๋ยวเอางี้คุณพี่เฝ้ารถหนูอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อนแป๊บนึง
มาไวนะ
ค่ะคุณพี่ไม่เกิน1 นาทีว้า แรงตลอดเลยนะ ไปทำกันเลย ขั้นตอนแรกน้องฝ้ายจะใช้ยางในรถนะคะ น้องฝ้ายจะตัดยางเป็นวงกลมนะคะ เป็นไงคะ มองให้เป็นวงกลมนะคะฝ้ายจะเจาะรูตรงกลางนะคะ เรียบร้อยค่ะ และน้องฝ้ายก็จะเจาะรูตรงนี้นะคะ หลังจากที่น้องฝ้ายเจาะรูแล้วนะคะ น้องฝ้ายก็จะเปิดฝาแล้วก็เอาเกลียวอันนี้ออกนะคะยางลงไปเลยครับ เดี๋ยวน้องฝ้ายจะทำการใส่สายเข้าไปนะคะ นี่ใส่จากรูที่น้องฝ้ายเจาะไว้เลยนะคะ นี่นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เฮ้ยน้อง ขี่รถพี่ดีๆนะดิให้ยืมแล้วยังขี่อย่างนี้อีกเหรอ
คุณพี่รอนานไหมคะ
ไม่นาน
แป๊บเดียวเหรอคะ
ใช่
โอเคค่ะคุณพี่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวขอดูดน้ำมันคุณพี่หน่อยนะคะ
ดูดน้ำมัน
ค่ะ
ได้
อุปกรณ์ง่ายๆค่ะคุณพี่ ไม่นานใช่ไหมคะคุณพี่ เพราะว่าอุปกรณ์นี้นะคะทำแป๊บเดียวค่ะ
ช่วยๆกันไป
เลยค่ะคุณพี่ ใช่ไหมคะ
น้ำมันกู
มีค่ะคุณพี่อ่ะ
มี
คุณพี่
มี ทำไงนะเอ้ยเครื่องอะไรน้องเนี่ยเอ้ย
คุณพี่เดี๋ยวใส่สายไปแล้วเดี๋ยวดูดออกนี่เลยค่ะ
มันจะได้ยังไงเยา
คุณพี่ก็ลองก่อนสิคะ
ต้องใช้ปาก
คุณพี่จะใช้ปากทำไมล่ะคะมันไม่ดี
เอาเลยจะปงจะปากจะอะไรก็เอาน้องเอาเลย
นี่ เอาบีบเลยค่ะคุณพี่ มาแล้วค่ะคุณพี่
เฮ้ย
คุณพี่
กุดเดียวไอ้เนาะ
คุณพี่มาแล้วค่ะ
เครื่องอะไรมึงวะ
เป็นไงคะไม่ต้องใช้ปากเป่าเลยค่ะคุณพี่
เฮ้ย
คุณพี่น้ำมันคุณพี่น่าจะหมดแล้ว
อ่ะ น้อง
ค่ะคุณพี่ เดี๋ยวหนูเติมแล้วเดี๋ยวหนูกลับไปก่อนค่ะเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมันมาให้
อ๋อ
คุณพี่คะแค่นี้หนูก็ได้น้ำมันกลับบ้านแล้วค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณพี่
เออไป
ขอบคุณค่ะพี่ ใจดีนะ
ทำบุญไปเจอสาว อ้าวเฮ้ย เฮ้ย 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 น้ำมันกูหมด มันขี่รถไปมันทำไมมันไม่ไปเอาน้ำมันมาด้วยวะมันไปทำอุปกรณ์มาทำไมวะ
ขอบคุณนะคะพี่